สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็อยู่กับพี่โนบิตะในวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน พศ 2568 นะครับ ก็วันนี้พี่โนบิตะหยุดงานครับ เมื่อวานก็ลาไปหาหมอครับผม ลาไปพบหมอตามนัดนะครับ ก็ก่อนที่พวกเราจะรับชมคลิปนะครับ พี่โนบิตะก็ฝากพวกเรากดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่โนบิตะทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคนะ พี่โนบิตะก็ไปซื้อ Samyang Chacharoni ราเมงมานะครับ รสซอสถั่วดำผสมน้ำมันมะกอกนั่นเองนะครับ ห่อละ 29 บาทนะครับ ถือว่าถูกกว่าซัมยังบูดักครับซัมยังบูดักก็จะแพงกว่าครับ อยู่ 45 บาทบ้าง 55 บาทบ้างนะครับ ราคาก็ ไม่ได้หนีกันมากมายนักนะ จาจาโรนีก็อร่อยครับ เพื่อนๆจะซื้อมาทานเองก็ได้ครับ หรือ ซื้อมาขายนะครับ เป็นแพ็คเป็นลังนะครับ ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวพี่โนบิตะจะแปะร้านค้า Affiliate ด้านล่างวิดีโอไว้ให้ พวกเราไปซื้อมาทานนะครับ ช่วยซื้อของในช่องพี่โนบิตะด้วยนะครับ จะได้มีรายได้เร็วๆนะ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยครับ โอเคนะครับ ระหว่างที่รอราเมงต้มนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะ เดี๋ยวพี่โนบิตะจะแปะ คอมเมนต์ไว้นะครับว่า ไปเที่ยวญี่ปุ่นต้องใช้งบเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆช่วยมาตอบพี่โนบิตะด้วยนะครับ ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หมดกี่บาทครับคอมเมนต์บอกด้วยนะ เท่าที่พี่โนบิตะไป search หาข้อมูลมานะครับ สายการบินซิปแอร์เนี่ยน่าจะถูกสุดแล้วนะ 4,000 กว่าบาทได้นะครับ ถ้าขากลับจะมากับไทยไลออนแอร์หรือเปล่ายังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้นะครับก็ช่วยบอกด้วยนะ ไปญี่ปุ่นเนี่ยใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ กี่บาทนะพี่โนบิตะจะได้ ตั้งงบประมาณไว้ถูกต้องนะครับ แน่นอนล่ะครับสิ่งที่จะต้องทำก็คือพาสปอร์ตนะครับหรือหนังสือเดินทางนะไปแลกเงินเยนนะครับ กรอก Visit Japan อีกโอ้โหวุ่นวายจริงนะแต่ต้องทำให้ได้ครับมันอยากไปเที่ยวอยู่แล้วนะครับ พี่โนบิตะอยากไปเที่ยว ภูเขาไฟฟูจิแล้วก็ พิพิธภัณฑ์ฟูจิโกะเอฟฟูจิโอนะครับหรือพิพิธภัณฑ์โดราเอมอนเนาะอยากไปมากนะครับอยากไปซื้อเสื้อลิขสิทธิ์ที่นั่นเลยนะครับซื้อกลับมาใส่เมืองไทยนะครับ ถ้าไม่ไปก็ไม่ได้ครับไม่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆคนไหนเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นบ้างเอ่ยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ้อก่อนที่จะไป ญี่ปุ่นเนี่ยนะพี่โนบิตะจะต้องอ่านหนังสือภาษาญี่ปุ่นไว้มากๆครับ ทุกๆวันตอนเย็นเลยนะพี่โนบิตะจะอ่านหนังสือภาษาญี่ปุ่นเพื่อเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวไปพูดจาสื่อสารกับเขาไม่ได้นะครับ สิ่งที่ต้องไปเนี่ย คือไปกินราเมงญี่ปุ่นนะครับไปกินอาหารญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ อ่ะไว้วันนั้นจะเล่าให้ฟังนะครับช่วงนี้เก็บเงินก่อนโอเคเดี๋ยวมาปรุงมาม่ากันเลยครับ เทซอสลงไปเลยครับ โอ้น่าทานมากๆเลยครับเพื่อนๆ มาคนให้เข้ากันเลยครับ อ่ะคนเลยครับ หอมมากครับ หอมมากๆเลย พรุ่งนี้ก็ไปทำงานแล้วครับหยุดแค่วันเสาร์วันเดียว เนี่ยครับหน้าตาน่าทานมากๆครับ น่าจะไม่เผ็ดนะครับถ้าเป็น Chacharoni เนี่ยไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ยกเว้นรสสไปซี่ครับ ถ้ารสสไปซี่เผ็ดแน่นอน อุยชิครับอร่อยมาก สุโค่ยครับ ไม่เผ็ดเลยครับ โอเคครับผม